พอจากเป็นชื่อของคน3คนที่มารวมกันเป็นศิลปินทำเพลงออกมาแต่วันนี้มันเหมือนกลายเป็น
อืม
community ใหญ่ๆที่มันมีแต่เรื่องดีๆให้กันเนาะ D2B มันโคตรเจ๋งเลยว่ะพี่
ถูกค่ะ
โคตรเจ๋งเลยอะ
แล้วพี่ว่าอันนี้แหละคือความพิเศษของพวกเขาคือ เขารักกันโดยที่เขาก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร จริงๆแล้วเลิกวงแล้วจะต่างคนต่างไปก็ได้แต่เขายังรักกันอยู่
ใช่ อืม
งานพี่บิ๊กทุกปีเขาไม่ต้องไปไม่มีใครว่า
ครับ
แต่เขายังไป นะคะแล้วก็พี่ว่าตรงนี้แหละ มันคือจิตใจที่ดีของคนปกติธรรมดาไม่ต้องเป็น D2B หรือเป็นใครก็ได้
อืม
มันก็ถึงได้ผูกใจแฟนคลับ แฟนคลับเองก็แยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่แต่พอถึงวันงานน้องบิ๊กทุกปีพี่ก็เห็นเขากลับมารวมตัวกันคนเยอะแยะ
บางคนก็มีครอบครัวแล้วเรียบร้อย
ถูกคือทุกคนโตไปแล้วเกินกว่าจะมาเป็นแบบน้องต้นเข็มที่แบบมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
<laughs> <laughs>
แต่เขารักของเขาแล้วเขารักแบบวันเนี้ยมันเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้เป็นความรักแบบลุ่มหลงงมงายแล้ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
มันคือการดูแลแล้ว
เนี่ยถ้าคุณเป็นศิลปินที่ดังมากๆแล้วดังระดับเนี้ย ดังระดับที่จากไปแล้วคนยังคิดถึงเนี่ย พี่ว่ามัน โหมันยิ่งใหญ่ซะยิ่งกว่าคุณได้รางวัล แกรมมี่อวอร์ด
อืมอืม
มันยิ่งใหญ่มากแล้วทุกวันเนี้ยแฟนเพลงนะที่มาดูแลคุณพ่อให้บิ๊ก
ครับ
connection แบบนี้พี่ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรอะ